สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เจ๊ตาจะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ นี่จะเป็นของแนวทางเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ที่ผ่านมาวันที่ 16 เนาะ เลขล็อกกิ๊กลาวพัฒนาเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกกิ๊กเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ วันที่ 16 เพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ไปใหม่ 16 หลุดไป 19 มาแล้วค่ะ มาเบิ่งแนวทางของเลขล็อกกิ๊ก ของเลขล็อกกิ๊กลาวพัฒนาเนาะค่ะ วันที่ 19 มาลุ้นกันต่อไปกันใหม่เนาะค่ะ มื้อใหม่เนาะ วิ่งรูดของล็อกกิ๊กมี 9 กับ 0 ค่ะ 9 กับ 0 สองตัวสี่หาง 92 02 91 01 เบิ้ลก็จะมี 99 00 ค่ะ สามตัวสามหาง 092 907 007 วันที่ 19 พิจารณากันไว้ค่ะ กับเลขล็อกกิ๊กเนาะ สองหางค่ะ เพิ่นเด่นมา 92 กับ 07 ค่ะ สามตัวนี้เน้นมาหมดเนาะค่ะนี่เนาะ สามหางนี่เนาะ เด่นหมดเนาะ เอาพิจารณาค่ะ แคปหน้าจอไปต่อกับเลขล็อกกิ๊กเนาะ วันที่ 19 2 ทุ่มครึ่งค่ะ แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับเลขล็อกกิ๊กเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง ถ้าเลขหลุดไปเลขบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยแทนล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ขอโทษขออภัย เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ พิจารณากัน เอาต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของ ช.เชษชัยค่ะ ช.เชษชัยเพิ่นก็เข้ามาอยู่เนาะพี่น้อง 94 เนาะ ลาวออก ของเพิ่นก็มาตัวหนึ่งอยู่ สองตัวมาตัวเนาะค่ะ ช.เชษชัยวันที่ 16 ที่ผ่านมาค่ะ ประวัติเพิ่น ประวัติเพิ่น นี่วันที่ 19 ตัวใหม่ค่ะ ของ ช.เชษชัย สายวิ่งสายรูด ว่าจั่งใดแน่พี่น้อง มีไผตามวิ่งรูดกับ ช.เชษชัยบ่ค่ะ ถ้าได้ก็ดีเนาะ ผู้ใดมักวิ่งรูดเนาะค่ะ ของเพิ่นก็บ่หลุดเนาะ ช.เชษชัยของเพิ่นก็มาอยู่ค่ะ เพิ่นก็บ่หลุด สายวิ่งสายรูด พิจารณากันใหม่ไปต่อเนาะค่ะ วันที่ 19 มาไปใหม่ ลาวพัฒนาวิ่งรูดของ ช.เชษชัย 3 กับ 5 ค่ะ สองตัวสี่หาง 36 56 38 58 เบิ้ลก็จะมี 33 55 ค่ะ สามตัวสามหาง 356 358 335 ค่ะ เด่นเพิ่นมี 5 ให้ 5 ตัวเดียวเนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นสองหาง สองตัว 56 58 ค่ะ สามตัว เน้นมาที่ 356 358 เนาะค่ะ อ้าว แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ ช.เชษชัยเนาะ ตามกันต่อไปใหม่ ในวันที่ 19 ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ ช่องน้อยๆ ได้กำลังใจดีอยู่ค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เพิ่นก็มากดติดตาม กดไลค์ให้แล้วเด้อเจ๊ตา เพิ่นว่าเอฟซีอ่านคอมเมนต์ โอ้ย มีกำลังแรงใจหลายค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เพิ่นก็ให้กำลังใจคือเก่านั่นล่ะ เลขหลุดเลขบ่เข้า มีเข้ามีหลุด เพิ่นว่า โอ้ย ตาฮัก ตาฮักเอฟซีพี่น้องทุกคนเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะ เอาต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของเลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาก็หลุดไปวันที่ 16 เนาะ ก็หนึ่งตัวไม่เดิน สองตัวไม่มา กราบขอโทษขออภัยแทนเลขมีที่มาเนาะค่ะ เพิ่นหลุดไปวันที่ 16 เฮาก็มาไปต่อไปกับมื้อใหม่เนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าล่ะค่ะ ถึงจะหลุดไปงวดที่ผ่านมากะงวดจะมานี่เฮาก็ไปใหม่เนาะ นี่วันที่ 16 เพิ่นหลุดไปเนาะค่ะ บ่เป็นหยัง ให้กำลังแรงใจคือเก่า มาเบิ่งกันต่อค่ะ เลขมีที่มา ลาวพัฒนาเนาะ วันที่ 19 ไปใหม่ วันใหม่ เป็นวันจันทร์ที่ 19 เนาะค่ะ วันจันทร์ที่ 19 เอาลาวพัฒนาวิ่งรูด 1 กับ 2 ค่ะ สองตัวสี่หาง 17 27 19 29 เบิ้ลก็จะมี 11 22 ค่ะ สามตัวสามหาง 127 129 112 ค่ะ สายวิ่งสายรูด อย่าลืมค่ะ ผู้ใดมักเนาะ ถ้าชอบเฮาก็จัดเนาะ วิ่งรูด 2 ค่ะ เพิ่นเด่นมา 2 ตัวเดียวเนาะ เด่นเพิ่นก็มาสองหางค่ะ 27 29 สามตัวหนึ่งหาง 129 ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะ เลขหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ถ้าเลขเพิ่นบ่เข้าเนาะ กราบขออภัยหลายๆ เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ท้ายคลิปเอามาเบิ่งใส่กันดูพี่น้อง ท้ายๆ คลิปเจ๊ตาเอาให้มาแนใส่กัน ถ้าพี่น้องชอบแบบแคปหน้าจอ แคปครั้งเดียวได้สองเซียนเนาะค่ะ ช.เชษชัยกับเลขมีที่มา 3 กับ 5 1 กับ 2 บ่มีคือกันเลยเนาะพี่น้อง บ่คือกันเลยเนาะ เป็นจั่งใด เบิ่งใส่กันเบิ่ง ท้ายคลิปของเจ๊ตา เอามาให้เบิ่ง เอามาให้แนใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ แนใส่กัน พิจารณาใส่กันเบิ่ง เอามาเบิ่งใส่กันกับของเลขล็อกกิ๊ก ล็อกกิ๊กกับ ช.เชษชัยค่ะ แบบใดพี่น้องเบิ่ง ชอบก็จัดเนาะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ ชอบก็จัด ล๊อกกิ๊กใส่กันกับเลขมีที่มาเนาะค่ะ นี่แคปหน้าจอเนาะ เลขมีที่มา ถ้าชอบก็จัด แคปหน้าจอไปต่อเนาะ สามเซียนดังเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้มีความสุขเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์ให้เจ๊ตาเนาะค่ะ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่มากดติดตามเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ